เขียนกลอนด้วยกัน
ชมรมสมองใสใจสบาย จัดกิจกรรม เขียนกลอนด้วยกันกับจิระนันท์ พิตรปรีชา ในวันสุนทรภู่ 26 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา บรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหน ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นขออนุญาตเพราะเราเป็นกลอนนะเราขออนุญาต นำบทกลอนนะครับ
วันสุนทรภู่
ร่วมเรียงร้อยถ้อยคำนำอักษร สร้างบทกลอนด้วยกันอย่างสร้างสรรค์ ในเวิร์กช็อปแต่งกลอนกับคุณจิระนันท์ แต่งด้วยกันกับสมาชิกสมองใสใจสบายครับ
ขอบคุณค่ะ เป๊ะมากเลยค่ะ
อาจารย์ไม่เปิดเหรอเดี๋ยวขอ ประทานโทษนะคะ
อ้าวนี่ผู้มีอิทธิพลตัวจริง
ขอถือไมค์ ไม่ค่ะพอดีพี่ชื่ออาจารย์ดวงสมรคงรู้จักแล้วนะคะ แล้วก็เป็นรองประธานชมรม เป็นพี่สาวของน้องวัน และเป็นพี่สาวของน้องจี๊ด เป็นเด็กบ้านเดียวกันบ้านอยู่ใกล้กัน และเป็นคนที่คอยไปขโมยหนังสือที่ร้านของน้องจี๊ดอ่านประจำร้านสิริบันค่ะ
ร้านสิริบัน
จังหวัดตรังอำเภอเมืองจังหวัดตรัง เราเป็นเด็กตรังค่ะ
นะครับก่อนอื่นก่อนที่ผมจะมานำ เสนอบางอย่างในอนาคตให้ทุกคนวางมือบนที่นั่งที่โต๊ะโอเค วางเอามาแบมือไว้เลยนะ แล้วให้ทุกคนพับนิ้วกลางกดเอาไว้พับนิ้วกลางทั้งข้อเลยกดเอาไว้ แล้วกดแล้วทุกนิ้ววางอยู่บนโต๊ะนะครับหัวใจยังแข็งแรงต้องกระโดดนิ้วโป้งขึ้นไหมกระโดดนิ้วโป้งสิโอ้แสดงหัวใจเราแข็งแรงลองดูกล้ามเนื้อ ของเราดีไม่ดีกระโดดนิ้วชี้ได้ไหม โอ้โหเก่งมากทีนี้ลองดูสมรรถภาพทางเพศยกนิ้วนางสิครับ เอาละครับทราบแล้วนะทราบแล้วนะว่าคุณต้องทำ
ยินดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ อยากให้มีความสุขกับการร่วมกิจกรรมของชมรมนะคะ แล้วก็ยินดี รับฟังข้อคิดเห็นทุกสิ่งอันนะคะ ที่จะเกิดประโยชน์ให้กับพวกเรานะคะ เพราะว่ายังคงมุ่งมั่นเรื่องเจตนารมณ์ของชมรมนะคะ เราอัลไซเมอร์เราเป็นแล้วรักษาไม่ได้แต่เราสามารถชะลอไม่ให้เกิดเร็ว แล้วก็ป้องกันรู้ไว้ใช่ว่าได้นะ
ค่ะการเรียนรู้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอย่าง ก็เนี่ย ป้ายหน้าห้องภาวะสมองเสื่อม เสื่อมเพราะไม่ยอมรับรู้อะไรใหม่ๆไม่ยอมใส่อะไรใหม่ๆเข้าไป โดยคือก็ธรรมดาแหละสมองมันช้าลงแต่ว่าถ้าปิดสนิทเนี่ยนะมันก็ยิ่งเดทอ่ะ เพราะฉะนั้นการเขียนกลอนวันนี้เรามาเขียนเล่นไม่ได้ตั้งใจเขียนเพื่อจะจารึกไว้ในประวัติศาสตร์อะไรบทกวีคือถ้อยคำที่มาใน เป็นฟอร์มมาเลยสัมผัสตรงนั้นตรงนี้หรือว่ามีข้อบังคับมันคือการบอกเล่า แต่ทำไงให้จำอ่ะ ต้องมีสัมผัส เห็นไหมคำขวัญท้ายรถบรรทุกอ่ะใช่ไหม เห็นครั้งเดียวจำได้เลยใช่ไหมเฮ้ยพี่จำได้อันหนึ่ง ดีใจจังคันหลังก็ลาว เฮ้ยมันเท่นะก็คือคนอีสานไงเขาเรียกตัวเองว่าลาวไงแบบโอ้แล้วอาชีพขับแท็กซี่ก็เยอะมากใช่ไหมฮะนี่แหละคืออานุภาพของภาษาและถ้อยคำที่ถูกนำมายำเป็นกวีท้ายรถบรรทุกก็กวีชนิดหนึ่งเพราะมันมีสัมผัสไง ใช่ไหมฝรั่งก็เรียกว่า rhyme R H Y M E rhyme คือคำสอดคล้องจองนะฮะซึ่งอาจจะสองบรรทัดก็ได้แบบรถบรรทุกหรือจะเป็นบทกวีเต็มรูปแบบตามแต่ละชาติแต่ละภาษาทีนี้ในสังคมไทยเนี่ยมันสำคัญมากสำคัญจนเราลืมเลย เหมือนอากาศที่เราหายใจเหมือนเกลือที่เรากินหนุ่มสาวจะจีบกันอ่ะมันก็ต้องออกมาเป็นเพลงเพราะคนส่วนใหญ่อะไรรู้ไหมเขียนหนังสือไม่เป็น เพราะเขาเรียกวิชาการเขาเรียกว่า oral history ก็คือ ประวัติศาสตร์บอกเล่า วัฒนธรรมก็เหมือนกันถ่ายทอดผ่านการบอก ไอ้เรื่องของวัฒนธรรมภาษาก็เหมือนกันพอเรายิ่งเรียนรู้ยิ่งเพิ่มเติมเนี่ยนะ มันจะเกิดการยำ ที่ออกมาเละบ้างออกมาสวยงามบ้างแต่มันจะได้ของใหม่ตลอดเวลา ลองคิดดูสิคะคำอะไรบ้างที่เราเพิ่งมาเจอตอนเราอายุมากแล้วเนี่ยแต่มันอยู่ต่อได้ ไปต่อ อันหนึ่งที่คิดออกนะคือคำว่าโดน เพราะมันไม่เคยมี expression ในภาษาไทยแบบนี้ คือคำว่าปิ๊งมาทีหลังนะทัวร์ลงอะไรแบบนี้ คืออะไรที่มันสื่อความคิดความในใจ ด้วยคำง่ายๆเพียงหนึ่งหรือสองคำเนี้ยนะเราต้องต้อนรับอย่างตัวเองเวลาเขียนกลอนก็เลยยึดหลักนี้ว่าสั้นง่ายกระชับ แล้วก็ จะให้สวยก็อย่าบอกตรงๆ ต้องใช้อุปมาหรือใช้ภาพนะภาพในคำ แถมนิดหนึ่งสุนทรภู่คือคนที่ ทำไมรู้เรื่อง อ่านหนังสือพิมพ์หรือเปล่าอ่ะสมัยร.3ใช่ไหมร.2กับต้นร.3ทำไมรู้เรื่องควีนวิกตอเรียทำไมรู้เรื่องเกาะอันดามัน ทำไมรู้เรื่องศรีลังกา เพราะว่า นักวิชาการได้ทำการวิเคราะห์แล้วนะเหตุการณ์ร่วมสมัยมันเกิดแบบนั้นซะเยอะ นะอุศเรนนางละเวงเนี่ยเฮ้ยตัวแทนจักรวรรดิอังกฤษ นั่นแหละมีปืนใหญ่มีอะไรต่ออะไรด้วยใช่ไหมอ่ะมายึดเกาะ ก็เฮ้ยมันลังกาแน่ๆเลย หรือชีเปลือยเนี่ยตอนหลังเราก็เจอไงอันดามันนิโคบา เกาะที่อยู่ตรง อ่าวเบงกอลส่วนลึกที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมีชีเปลือยจริงๆเนี่ยสุนทรภู่เนี่ยสุดยอดเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์โลกด้วยนะยูเนสโก เพราะฉะนั้นเรามาเขียนกันไหมอ่ะ เอาอย่างนี้เมื่อกี้ที่เราคุยกันคือเริ่มด้วยภาพอะไรก็ได้แต่เราจะโยงไปไหนเอาจุดหมายก่อนจุดหมาย เลย
อันนี้หนูนึกได้ขอตอบได้เลยนะคะ
ใช่
ไม่รู้ใครลืมเก็บผ้าตากเอาไว้
โอ้ย เห็นไหมเห็นไหม ก็บอกแล้วว่าเราต้องคุยกันก่อนว่าเราจะพาไปทางไหน
เอาละค่ะ เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ การแต่งกลอนจากห้องเรียนของชมรมสมองใสใจสบาย แต่ละคนนะคะช่วยกันนึกคำนึกประโยค ให้ออกมาเป็นบทกลอนในแต่ละบทค่ะ
นี่ครูตัวจริงมาแล้ว
คุณครูมาแล้ว
ปกติจะไปทำกลอนสดไม่ค่อยเก่งนะ
สอนอะไรที่ไหน
เป็นอาจารย์อยู่คณะแพทย์จุฬาแต่เกษียณ
เลยค่ะ
แล้วค่ะ
หน้าตาไม่น่าเกษียณเลยเนาะ
ฝนมาฟ้าหมองเมฆร้องไห้ เห็นอะไรในจิตกันไหมหนา
ฝนมาฟ้าหมองเมฆร้องไห้ ทำหัวใจร่ำร้องคะหนึ่งหา
ฝนมาฟ้าหมองเมฆร้องไห้ ขอให้ใครช่วยตามเงินฉันมา
อันนี้โดนมิจฉาชีพลวง
ได้ไอเดียแล้ว
ดีนะเข้ายุคเข้าสมัยนะคะ
แต่เดี๋ยว มันรู้สึกว่ามันข้ามช็อตไปนิดหนึ่งนิดเดียวจริงๆอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ เหมือนเราเขียนเรื่องอ่ะเรากำลังเขียนถึงเมฆฝนถึงบรรยากาศอยู่ แล้วก็อยู่ดีๆก็มีเสียงเอ้ยช่วยตามเงินกลับมาหน่อย ซึ่งคนดูจะยังไม่ทันถูกดูดเข้าไปในอารมณ์นั้นน่ะ ใช่ไหม ลองไหมลองไหม
ฝนมาฟ้าหมองเมฆร้องไห้ น้ำตาไหลเงินหายกับสายฝน
เอ้ย เอาตามเสียงนะเสียงที่นิยมกันและไม่ขัดหู ก็คือวรรคแรกนี่มันต้องลงท้ายด้วยเสียงจัตวาเสียงโทเสียงหนักนะฮะเพราะว่าเสียงสามัญจะลงมาอยู่อันที่สาม ซึ่งสองอันนี้มันจะเป็นคอนทราสต์ที่สำคัญมากนะในการทำให้เสียงออกมาไพเราะก็คือวรรคที่สองเนี่ยนะเสียงหนักเลยเสียงจัตวายิ่งดีสุนทรภู่ใช้ตลอด
แสบร้อยหน ขอให้จนยิ่งกว่ากู
กิจกรรมแต่งกลอนด้วยกันในวันนี้สนุกสนานเพลิดเพลินมากนะคะ พวกเราได้เรียนรู้เทคนิคการเล่าเรื่องผ่านบทกวี การเรียบเรียงลำดับเรื่องราว และการใช้สัมผัสคำวรรคตอนต่างๆ เวลาผ่านไปอย่างไม่รู้ตัว และแล้วบทกลอนที่พวกเราช่วยกันแต่งขึ้น ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยค่ะ
ช่วยกันเขียนนะคะเห็นไหมไอเดียดีๆนี่ไม่ได้มาจากวิทยากรเลยนะเพราะว่าเราก็นึกไม่ถึงไงว่ามันจะมีสิ่งนี้เข้ามาในบทกวีได้ ฝนมาฟ้าหมองเมฆร้องไห้อันนี้คือโจทย์นะเริ่มต้น น้ำตาไหลเงินหายกับสายฝนเห็นไหมเริ่มต่อยอดแล้ว โทรมาได้ทุกวันช่างอดทน อะไร ด่าร้อยหน ขอให้จนยิ่งกว่ากู คือไม่ต้องบอกว่าโดนมิตรออนไลน์นะ มันชัดเจนมากอะ
แม้อับอาย
โดนลูกสวดจนเสียงแหบแสบแก้วหู
ต้องบากหน้าก่อนไหมคะอ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ ว่าผลที่สองต้องบากหน้า
แม้นอับอาย
แม้อับอาย ต้องบากหน้าหาตำรวจ โดนลูกสวดจนเสียงแหบแสบแก้วหู จะได้คืนหรือไม่ต้องลองดู แม้เสียรู้ ไม่เสียแซว แล้วต่อไป
ชอบอันนี้
ใช่ รุ้งทอสาย แดดระยับ ดับมืดฝนนี่บอกละ ลูกเลิกบน มาดูแล ช่วยแก้ไข แม่ก้าวข้าม มีความหลัง แม้สูงวัย ลูกทำใจ โอน เงินให้ แม่ move on ฮ่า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 
อันนี้อยากฝากบอกลูกชายตัวเอง <laughs> โอนมา
สรุปคือพอมาเขียนด้วยกันนะมันจะเป็นบทกวีที่ดีมาก
move on ได้เลย
ไม่ใช่ในแค่ในแง่ฉันทลักษณ์อะไรอย่างนี้นะเพราะบางคนอาจจะไม่เคยเขียนเลย แต่ในแง่ของไอเดีย นะฮะไอเดียคิดหลายคนดีกว่าคนเดียวจริงๆแล้วก็พูดถึง จุดเด่นเด่นที่สุดก็คือความแซ่บของคนเขียน มันไม่ใช่เรื่องอะไรคติธรรมสอนชีวิตหรืออะไรนะแต่ คือถ้าเราอ่านนะเราจะใครเขียนวะอะไรแบบนี้ บางทีมันก็อารมณ์มันคล้ายๆไอ้กรในห้องน้ำชายอะไรแบบนี้
ค่ะวันนี้มาสอนนักเรียนของชมรมสมองใสใจสบายเป็นยังไงบ้างคะ
คือเราฟังดูเหมือนกับว่าการเขียนหรือว่ากาบกลอนเนี้ยมันเป็นเรื่องซีเรียสเรื่องที่ถ้าเป็นวิชาภาษาไทยสมัยเด็กๆก็หลับอะนะ แต่อยากจะบอกว่าเราใช้เป็นสื่อนะฮะสื่อในการแสดงอารมณ์แสดงความรู้แสดงได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเลยมายุให้ช่วยกันเขียน ทีนี้ มันจะไปในทิศทางไหนเราต้องหยั่งอารมณ์คนฟังก่อน แล้วก่อนตะกี้เนี่ยมันออกมาในทางอารมณ์แบบเปรี้ยวมากแซ่บมากทั้งนั้นที่เป็นกลอนแปดธรรมดาเดี๋ยวลองอ่านดูแล้วกันนะฮะผู้ที่มาในชมรมนี้นะ เรียกว่าผ่านการแค่เปิดสมองมาแล้วอะคือยอมรับสิ่งใหม่ๆต้องการเรียนรู้และทดลองอะไรใหม่ๆซึ่งอันนี้เป็นจริงๆมันน่าจะเป็น จุดประสงค์ของการ รักษาดูแลสมองนะคะ ก็กลอนเป็นเพียงอุปกรณ์เป็นพาหนะ เราใช้ชีวิตมาอย่างโชคโชนแล้วเนี่ยนะนั่งง่ายๆปล่อยใจสบายๆทำอะไรก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้ว เราก็ชราอย่างมีคุณภาพ
ติดตาม How to สมองใสใจสบาย ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับผู้ที่สนใจสมัครสมาชิกชมรมสมองใสใจสบายได้ที่ Line @healthybrain-mind หรือดูรายละเอียดในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี 45 พลัส ค่ะ